ต้อนรับกลับเข้าสู่รายการทันสถานการณ์บ้านเมืองกันต่อนะคะ ในช่วงเวลานี้นะคะถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าเราเองได้มีโอกาสมาร่วมสนทนากับแขกรับเชิญของเราทั้งสามท่าน เกี่ยวกับประเด็นวันสำคัญทางศาสนา นั่นก็คือศาสนาพุทธของเราวันวิสาขบูชาที่กำลังจะมาถึงวันที่ สิบสาม พฤษภาคมนี้นะคะเชื่อว่าหลายๆท่านเองก็คงจะได้รับทราบข้อมูลข่าวสารมาบ้างพอสมควรแล้วล่ะแต่ทีนี้ค่ะเวลาที่เราไปร่วมกิจกรรมต่างๆ เพื่อที่จะให้ได้รับกุศล แล้วก็ทำให้จิตใจของเรานั้นผ่องแผ้วนะคะมีความสดใสแล้วก็มีความเบิกบานใจมากขึ้นเราจะต้องมีการประพฤติปฏิบัติตัวอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวช่วงนี้เรากลับมาคุยกับแขกรับเชิญของเราทั้งสามท่านกันต่อนะคะแต่ก่อนจะไปคำถามนี้รวมไปถึงนะคะวิธีการแต่งกายนะคะการจะไปร่วมกิจกรรมเนี่ยจะต้องมีการเตรียมตัวอย่างไรกันบ้างอยากจะให้ทางด้านของท่านดรได้เสริมสักนิดนึงได้ไหมคะเมื่อกี้บอกว่าเรามีกิจกรรมที่เป็นกิจกรรมเด่นๆเนี่ยค่อนข้างเยอะและมีส่วนไหนอีกคะที่อยากจะประชาสัมพันธ์แล้วก็เชิญชวนให้พี่น้องประชาชนได้เข้ามามีส่วนร่วมด้วย
คือที่สำคัญที่สุดนะครับกิจกรรมเราจะมีดีอย่างไรก็ตามเนี่ยแต่ต้องขอให้พี่น้องประชาชนเนี่ยเกิดศรัทธาซะก่อนในการที่จะมาร่วมกับเรานะครับ
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
เพราะคำถามหนึ่งซึ่งผมได้ยินมาโดยตลอดทุกคนจะต้องมาเริ่มถามว่าทำไมถึงจะต้องมางานสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาเนื่องในเทศกาลวิสาขบูชาที่ท้องสนามหลวง
ค่ะ
ผมคำถามนี้เป็นคำถามที่ท้าทายมากนะครับผมเลยต้องขออนุญาตเรียนอย่างนี้ว่า
ค่ะ
ทั้งสองท่านได้บอกไปแล้วนะครับว่าคนไทย เก้าสิบสี่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นพุทธศาสนิกชน แต่ผมขออนุญาตให้แต่ละท่านได้ลองพิจารณาดูจริงๆว่าในความเป็นพุทธศาสนิกชนที่ท่านถือว่าท่านเป็นเนี่ย ท่านรู้จักพุทธศาสนามากน้อยแค่ไหนอย่างไร
อืมค่ะ
ท่านเชื่อหรือไม่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยพระพุทธศาสนาสามารถที่จะแก้ปัญหาต่างๆนานาในชีวิตของท่านได้ท่านทราบไหมว่าความทุกข์ความอึดอัดขัดข้องที่ท่านมีอยู่เนี่ยจริงๆแล้วหลักพระพุทธศาสนาบอกมา สองพันห้าร้อย สองพันหกร้อย ปีแล้วไม่ใช่เรื่องใหม่เป็นเรื่องเดิมปัญหาเดิมเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกพระพุทธองค์ทรงค้นพบหลักธรรมะแล้วนำมาเผยแผ่
ค่ะ ค่ะ
ทราบอย่างนี้แล้วทำไมเราถึงยังไม่เริ่มสักที ท่าน ท่านพระเทพวิสุทธิกวีได้กล่าวเอาไว้นะครับว่า
ค่ะ
วันวิสาขบูชาเป็นวันเกิดของพระพุทธเจ้าผมอยากจะเรียกร้องพี่น้องประชาชนคนไทยนะครับว่านอกจากพระพุทธองค์ทรงถือกำเนิดในวันนี้อยากจะให้พวกเรานี่แหละถือกำเนิดกันอีกครั้งหนึ่งเป็นพุทธศาสนิกชนอย่างแท้จริง
ในวันนี้นะคะ
ในวันนี้ครับ
ค่ะ
ถือว่าเป็นจุดเริ่มฤกษ์ที่ดีที่สุดคือฤกษ์สะดวกนะครับวันที่สิบเอ็ดเนี่ยตั้งแต่เริ่มงานเลยมาเริ่มกันถามว่าแล้วมาที่
ค่ะ
ท้องสนามหลวงจะมาทำอะไรนะครับผมต้องเรียนว่าประการที่หนึ่งเลย
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเราจะเกิดในพระพุทธศาสนาเนี่ยอยากจะให้เราเกิดอย่างมีศรัทธา มีศรัทธาที่ถูกต้องนะครับ มีศรัทธาต่ออะไรศรัทธาต่อพระพุทธศรัทธาต่อพระธรรมศรัทธาต่อพระสงฆ์
ค่ะ
ให้เราเห็นชัดๆนะครับว่าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ยมีจริง สามารถเป็นที่พึ่งกำจัดทุกภัยให้กับเราได้จริงนะครับ
ค่ะ
มาดูซิว่ากิจกรรมต่างๆ นานาที่เราจัดเนี่ยนะครับ พระพุทธเจ้าเกิดมาตั้ง สองพัน กว่าปีแล้วนะครับ เราจัดกิจกรรมจำลองแดนพุทธภูมิมา มีพุทธภูมิเห็นชัดเป็นสถานที่ชัดเจนมีไม่กี่ศาสนานะครับที่สามารถที่จะย้อนรำลึก
ค่ะ อ่า
แล้วก็พิสูจน์ได้ว่า ศาสนาของฉันเกิดที่นี่จริงๆนะครับ แต่เนื่องจากสถานที่เกิดจริงห่างไกล เราจำลอง
ค่ะ แล้วก็มีการจำลอง
มาไว้ที่ท้องสนามหลวง
ค่ะ
ผมมั่นใจนะครับศรัทธาสามารถสร้างได้ นั่นเป็นประการที่หนึ่ง
ค่ะ
ประการที่สองนะครับ นอกจากสร้างศรัทธาเรามาทำบุญกันครับ
ค่ะ
บุญในพระพุทธศาสนากล่าวโดยย่อโดยสรุปต่างๆ นานามีมากมาย แต่เมื่อรวมลงแล้วยังไงก็จามก็จะไม่เกินไปกว่าทานศีลภาวนา ในงานที่ท้องสนามหลวง เปิดโอกาสให้ท่านมาทำทานนะครับ ตั้งแต่ทานมีหลายรูปแบบนะครับทำทานส่งเสริมวัดวาอารามนะครับ หรือแม้กระทั่งทำทานหล่อพระพุทธรูป
ค่ะ
เราก็มีมาร่วมกันรักษาศีล ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับ วันนี้ความอึดอัดขัดข้องความขัดแย้งที่เกิดขึ้นจำนวนไม่น้อย เนื่องมาจากว่าคนเราขาดศีล ศีลคือความเป็นปกติ
ค่ะ
เราดำรงตนไม่เป็นปกติ พระพุทธเจ้าบอกมา สองพัน กว่าปีว่าถ้าเกิดเรามีแค่ศีลห้านี่แหละ เพียงแค่นี้แหละเพียงพอแล้วในความเป็นมนุษย์ มาเริ่มกันยังไงมาเรียนรู้ได้ที่ท้องสนามหลวงนะครับ
ค่ะ
อีกประการหนึ่งคือเรื่องของการภาวนานะครับ
ค่ะ
ภาวนาไม่ว่าจะเป็นกายภาวนาศีลภาวนาจิตตภาวนาและปัญญาภาวนามาเรียนรู้ได้ที่นี่นะครับ
ค่ะ
นั่นคือเรื่องของการทำบุญ เมื่อทำบุญเรียบร้อย ผมอยากขอโอกาสเน้นย้ำไปที่ในเรื่องของการศึกษาอย่างที่ได้กราบเรียนเมื่อสักครู่นะครับ การศึกษาในพุทธศาสนาไม่ว่าจะเป็นศีลสมาธิปัญญา หลายท่านรู้นะครับว่าสมาธิทำแล้วดี
ค่ะ
ทำแล้วสามารถสร้างพลังจิต พลังจิตที่มีอยู่แล้วสามารถควบคุมตัวเอง ให้ประพฤติถูกต้องอยู่ในศีล ให้สามารถทำให้การงานเราประสบความสำเร็จได้ แต่ทำไมเราไม่เริ่ม เรามาเกิดเริ่มกันในงานนี้ได้ไหมครับ
อืม
เพียงท่านเดินเข้ามาที่ท้องสนามหลวง มีกิจกรรมต่างๆ นานามากมายที่สามารถตอบโจทย์ท่านครับ
ค่ะ
ท่านไม่เคยปฏิบัติสมาธิมาเลย ไม่เป็นไร
ไปนั่งสมาธิที่นั่นก็ได้นะ
ไปนั่งสมาธิไปเดินจงกรมนะครับ
ค่ะ
หรือแม้กระทั่งการเวียนเทียนกำหนดจิตกำหนดใจของเราไปสวดมนต์ไหว้พระภาวนาร่วมกัน
ค่ะ
เริ่มตั้งแต่แบบพื้นฐานนะครับ ไม่ต้องไปถึงขั้นสูง มีกิจกรรมต่างๆ เหล่านี้ที่สามารถตอบโจทย์ท่าน
แต่ขอให้ได้เริ่มเถอะ
ขอให้ได้เริ่ม
ไปเริ่มที่นั่น
ใช่ครับ
นะคะ คือพอไปเริ่มแรกๆเนี่ยหลายคนอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะอาจจะยังไม่คุ้นชิน หรือบางคนอาจจะมีจิตใจที่โอ้โหคิดเรื่องนู่นเรื่องนั่นเรื่องนี้ แต่อยากจะไปร่วมกิจกรรมบุญก็สามารถไปเริ่มต้นที่นั่นได้
ครับ
แต่เอาแบบเบื้องต้นน่ะนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับขอให้เป็นวันเกิดพุทธศาสนิกชน
อ๋อ ค่ะ
อีกครั้งหนึ่งครับ ถ้าภาษาฝรั่งเราเรียกว่า reborn นะครับไปเกิดอีกครั้ง
นี่นะคะเกิดอีกครั้งหนึ่งนะคะทีนี้ในส่วนของคนรุ่นใหม่ค่ะ
ครับผม
ที่บางทีก็ เราก็ต้องยอมรับว่าหลังๆเองเนี่ยนะคะก็มีคนรุ่นใหม่สนใจทางด้านของศาสนาเนี่ยเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็จะเข้าวัดกันมากขึ้นแต่ก็อาจจะเลือกทำในบางกิจกรรม
ครับ ครับผม
แต่ก็ยังไม่ได้ครอบคลุมในทุกๆกิจกรรมโดยเฉพาะอย่างยิ่งการฟังเทศน์แล้วก็ฟังธรรม
ครับ
ในงานมีไหมคะ
แน่นอนครับ ขาดไม่ได้ครับ
ค่ะ
กิจกรรมที่สามารถตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ในปัจจุบันเนี่ยผมมองในหลายลักษณะ ประการแรกนะครับ การสวดมนต์ไหว้พระ
ค่ะ
นะครับ ท่านพลเอกธงชัยได้เล่าไปแล้วนะครับว่าทุกเย็นเวลา หกโมงเย็นนะครับ สิบแปดนาฬิกาหลังจากเคารพธงชาติเสร็จปั๊บเราจะมีการเวียนเทียน มีการสวดธรรมจักรกับปวัตตนสูตร มีการประกาศแสดงตนเป็นพุทธมามกะ
ค่ะ
นะครับ แต่นั่นเป็นกิจกรรมที่เราเกิดทุกวัน แต่ในวันที่
อ่า
สิบสอง นะครับ ต้องขอกราบเรียนว่าเป็นวันเราเรียกว่าเป็นวันโลกวิทู เป็นวันที่รู้แจ้งโลก
ค่ะ
ท่านพระธรรมมงคลยานจะได้มานำการสวดมนต์ สวดมนต์ใหญ่ ซึ่งเกิดขึ้นไม่บ่อยครั้งในประเทศไทยนะครับปีที่แล้วที่ท้องสนามหลวงปรากฏว่ามีประชาชนมาร่วมกันนับหมื่นนับแสนคน
อืม ค่ะ ที่ได้เลื่อมใสแล้วก็ศรัทธาเนี่ยนะคะอ่า
ใช่ครับ ใครที่ไม่เคยทราบว่าปิติในพุทธศาสนาเกิดขึ้นอย่างไร
ค่ะ
นะครับ ความมารวมกันเป็นหมู่คณะพลังจากคณะสาที่เกิดขึ้นจากการที่มีพุทธศาสนิกชนอันมีศรัทธามุ่งมั่นในพุทธศาสนามารวมร่วมใจกันสวดมนต์ไหว้พระ แล้วมันเกิดความรู้สึกที่อิ่มเอิบ และความรู้สึกที่อิ่มเอิบเหล่านั้นนำไปสู่การสร้างพลังจิตที่ดี
ค่ะ
สามารถทำให้ก่อให้เกิดประโยชน์กับเราต่างๆนานาเป็นอย่างไร
ค่ะ
คนเป็นแสนคนครับ ผมขออนุญาตกราบเรียนเชิญมาร่วมกันทำกุศลกรรมหมู่
ค่ะ
นั่นคือในวันที่ สิบสอง นะครับแต่ถามว่าแล้วคนรุ่นใหม่ทำอย่างอื่นได้ไหมนอกจากสวดมนต์จริงๆก็ยังมีอีกหลายประการนะครับ
อืมค่ะ
เนื่องจากว่าในปีนี้เนี่ยด้วยความร่วมมือร่วมใจกันของเครือข่ายองค์กรต่างๆมากมายทั้งที่เป็นมหาวิทยาลัยนะครับหรือแม้กระทั่งหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ
ค่ะ
ก็เข้ามาช่วยกัน ผมขออนุญาตยกตัวอย่างสักสองกิจกรรมนะครับประการที่หนึ่งเป็นกิจกรรมของเครือปตทนะครับทั้งปตทสำรวจและผลิต
ค่ะ
แล้วก็ปตท Global Chemical ได้ร่วมกับทาง The Mall Group จัดสวนสนุกธรรมะครับ
อืมนะคะเออ
ถามว่าธรรมะปกติหลายคนบอกว่าธรรมะเป็นเรื่องที่เอ๊ะดูแล้วไม่เห็น
อาจจะ ค่ะอาจจะดูเอออาจจะดูเป็นเรื่องที่เขาเรียกว่าบางคนอาจจะไกลตัวนิดนึงหรือว่าอาจจะเป็นเรื่องที่ยากหรือเปล่ายากจะเข้าใจหรือเปล่าแต่อันนี้จะเอาความสนุกมาใส่ลงไปในธรรมะด้วยเหรอคะเออเออ
ใช่ครับ ครับ นี่แหละครับสนุกอย่างไรถึงจะเป็นสนุกที่แท้จริงสงบอย่างไรถึงจะก่อให้เกิดความสนุกที่แท้จริงไปเรียนรู้ได้ในงานนี้
ค่ะ ค่ะ
นั่นประการที่หนึ่งนะครับ
ค่ะ
ประการที่สองทางด้านเทคนิคเทคโนโลยีสมัยใหม่ มีการนำมาใช้ไหมมีนะครับ ไม่ใช่ไม่มี ทางทททนะครับ จัดกิจกรรมเราเรียกว่าเป็น โฟร์ ดี เป็น สี่ มิติ
อืมค่ะ
นะครับ ถามว่าธรรมะพุทธศาสนาจะมาเชื่อมโยงกับเรื่องของ สี่ มิติเทคโนโลยีได้อย่างไร เรียนเชิญที่งานท้องสนามหลวงครับผม
เออ ค่ะโอ้โหนี่ฟังดูแล้วกิจกรรมหลากหลายอาจจะเป็นเพราะว่าเราเองได้รับการสนับสนุนจากทุกภาคส่วน
ใช่
มาร่วมกันจัดงานให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน
ครับผม
งานของเราก็เลยมีความยิ่งใหญ่นะคะแล้วก็มีความสมบูรณ์แบบมากขึ้นในทุกๆปีแล้วก็มีการพัฒนามาอยู่ตลอดนะคะแล้วก็มีการปรับปรุงแล้วก็เปิดโอกาสให้
ครับผม
ชาวพุทธทุกเพศทุกวัยได้มามีส่วนร่วมนะคะ แล้วก็ครอบคลุมจริงๆนะคะทีนี้ในส่วนของงานก็เดี๋ยวค่อยมาเชิญชวนกันช่วงท้ายนะคะแต่ทีนี้ก็ต้องยอมรับว่าเอ๊ะเวลาถึงกิจกรรมวันสำคัญสำคัญทางพุทธศาสนาค่ะ
ครับ
ก็มักจะมีข่าวคราวทางด้านของสงฆ์เนี่ยนะคะ ออกมาในภาพลบจนทำให้พี่น้องพุทธศาสนิกชนหลายท่านเนี่ยก็อาจจะเกิดความรู้สึกไม่สบายใจ หรือว่ามีความกังวลนะคะ ในส่วนเอ่อเรื่องที่มันเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม แต่ว่าเป็นภาพลบของพระสงฆ์เอง หรือของพุทธศาสนาเองเนี่ยตรงนี้พระอาจารย์มีมุมมองอย่างไรคะ
เจริญพร ก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาของผู้ ผลิตสื่อนะ
ค่ะ
ได้เฉพาะสื่อที่เป็นกระแสหลักจะเป็นหนังสือพิมพ์หรืออะไรก็ตามรายวันเนี่ย
ค่ะ
มันการเอาสิ่งเหล่านี้มา ทำนะมันขายได้ แต่จริงๆแล้วนะ คำว่าสงฆ์เนี่ยต้องเข้าใจด้วยว่า สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้สงฆ์ไม่ได้ทำให้เกิด แต่ปัจเจกบุคคลทำให้เกิดขึ้น
ค่ะ
ซึ่งคนเหล่านั้นอาจจะ มีอะไรที่แปลกๆแผลงๆ ถ้าเราคิดใช่ว่าอันนั้นมันก็เป็นดอกไม้ ประเภทหนึ่งอาจจะเป็นดอกอุตภิษเดินเฉียวผ่านไปโอ้มันกลิ่นเหม็นนะ
ค่ะ
แต่มันเป็นดอกไม้อยู่ในโลกนี่แหละ ทำให้ดอกไม้ที่มีกลิ่นหอมนั้น มีเสน่ห์ยิ่งขึ้น
ค่ะ
คิดอย่างนั้นมันก็สบาย ในหมู่คนเนี่ยมันไม่มีไม่มีคนกลุ่มไหนที่ไม่มีคนดีและคนชั่วเนี่ย แต่คนคนชั่วมันก็อยู่ในหมู่คนดีธรรมดา
ค่ะ
พระพุทธเจ้าต้องบัญญัติพระวินัยทั้งสองร้อยกว่าข้อสำหรับภิกษุณีก็สามร้อยกว่าข้อ
ค่ะ
ก็เพราะมันเกิดปัญหาขึ้นมาตั้งแต่โน้นแหละ และคน คนที่ทำผิดก็ มัน ก็เสียชีวิตไปแล้วนะ
ค่ะ
คนใหม่เกิดมามันก็มีผิดอีกแล้ว ก็เป็นกรรมของสัตว์เพราะฉะนั้นอันนี้เรื่องถ้าถือว่าเรื่องธรรมดาอาตมาตอบตอบโจทย์ไปตอบสื่อไปสองสามสี่ครั้งแล้วนะทั้งทีวีทั้งหนังสือพิมพ์นี่ตอบทีเดียวเขาก็ถึงบางอ้อเลยว่าเออเข้าใจ
ค่ะ
เพราะบางบางทีเราเห็นอะไรสักนิดหนึ่งเราคิดว่าโอ้โหมัน หน้าสะอิดสะเอียนหน้าขยะแขยงทำว่าเสื่อมเสียเสียหายมาก
ค่ะ
แต่พอเรามองอีกมุมนึงครับมันเสื่อมมันเสื่อมแน่แต่มันเสื่อมไม่มากหรอก ถ้าเราอย่าไปตีแผ่อย่าไปตื่นเต้นกับสิ่งเหล่านั้นน่ะ
ค่ะ
มันก็จบได้เท่านั้นเอง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเหตุที่เกิดขึ้นอาตมาก็เป็นห่วงเป็นใยมา ทั้งสังเกตมาเป็นสิบสิบปีแล้วว่าเออมันเรื่องจริง ก็คุยกับน้องๆนะที่เป็นสื่อโดยเฉพาะทางหนังสือพิมพ์ ก็รู้สึกว่าจะลด บรรเทาเบาบางลงไปเยอะให้เขาเข้าใจท่านบอกว่าถ้าสงสัยอะไรโทรมา
ค่ะ
คุยกันได้เลยมันไม่ไม่ไม่เป็นความเป็นกันเองแล้วก็จะตอบให้ทุกโจทย์ทุกคำถาม
ในในข้อเท็จจริงมากกว่า ค่ะ
ถ้าตอบไปแล้วเขาก็เออเข้าใจว่าเออนี่มันเป็นอย่างนี้นะเพราะนั้น
ค่ะ
ถ้าเกิดขึ้นก็เราก็ให้เกิดธรรมสังเวชได้ว่าเราต้องช่วยกันทำดีๆอย่างมีครั้งหนึ่งที่ว่ามี มีพระรูปหนึ่งมีเครื่องบินเจ็ต
ค่ะ ค่ะ
โอ้ยตื่นเต้นกันมาก ว่ากันไปใหญ่เลยมาก็ถามว่าก็คน คนคนเดียวอ่ะแต่ว่าคนแวดล้อมมีตั้งเยอะทำไมไม่บอกให้เราทราบบ้าง
อื
มันไม่ควรจะโทษคนคนเดียวนั้นที่ทำผิด
ม ค่ะ
เขาบอกว่ามีลูกมาตั้งเจ็ดแปดขวบสิบขวบแล้ว
ค่ะ
ทำไมคนแวดล้อมไม่บอกมาสักคำ ไม่เคยพูดแล้วคนเหล่านั้นพอเกิดเรื่องขึ้นหายหัวไปไหนหมด
ค่ะ
อันนี้แหละมันถ้าหากว่าเราช่วยกันป้องกันแก้ไขในปัญหาต่างๆมันจะไม่เกิดแล้วมันเกิดมันเกิดแน่แต่ว่ามันแก้ได้เร็วแล้วก็มันไม่ใช่ปัญหาเรื่องยาก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นทำใจอันนี้เรื่องทำใจเราใส่ใจว่าพระพุทธเจ้าของเราดีแท้ดีแน่ แล้วก็ดีที่สุดแน่นอน
ค่ะ
แต่เรามาร่วมฉลองวิสาขบูชากันเนี่ยดีแน่นะ
ค่ะ
แต่อยากจะย้ำว่าที่สนามหลวงเนี่ยนะ มันจะมีในเรื่องทานก็อย่างที่ดรสาครว่าไปแล้วนี่ New Generation นะนะเนี่ย
อืมค่ะ
ดรหนุ่มฟอหลอกฟิวศาสตราจารย์พิเศษด้วยถือว่าคนรุ่นใหม่นะเนี่ย
ค่ะ
ก็หันมาสนใจฟังพูดแล้วก็โอ้ธรรมะแล้วก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน
ค่ะ
การไปให้ทานท่านเป็นผู้ให้นะแล้วก็ท่านเป็นผู้ได้การไปรักษาศีลเนี่ยมันทำให้ปัญหาทุกอย่างจบ
ค่ะ
การไปบำเพ็ญจิตภาวนาเนี่ย ต่อให้ท่านบ้าไปเลย ไปนั่งสงบจิตแป๊บเดียวนะท่านจะเป็นคนปกติที่ดีและมองโลกในแง่ดี สมาธิจิตสงบนี่ช่วยให้คนมีความสุขมาไม่รู้เท่าไหร่แล้ว
ค่ะ
ก็ก็ช่วยกันทำไปที่จริงแล้วแม้แต่ท่านที่ไปจัดงานอยู่ตรงนี้นะ
ค่ะ
ท่านเป็นประธานก็ตามท่านที่ไป ร่วมทีมงานก็ตามเนี่ยบางท่านเนี่ยนะ ถ้าไม่มีพระพุทธศาสนานะชีวิตท่านจบไปแล้ว
อืมค่ะ
เป็นโรคภัยเจ็บป่วยอย่างรุนแรงชนิดที่หมอรักษาไม่หายแต่พระพุทธศาสนารักษาหาย
ค่ะ
วันนั้นเราอาจจะไปตอบโจทย์ท่านกันนะท่านถาม ท่านที่มาจัดเนี่ย ท่านก็เจอวิกฤตมาเยอะแม้แต่ในช่วงฟองสบู่แตก
ค่ะ
ท่านก็ล้มระเนระนาดแต่ในที่สุดท่านก็ลุกมายืนได้โดยธรรมะ
เพราะศาสนาธรรมะช่วยไว้
เพราะได้ธรรมะช่วยไว้
ค่ะ
อันนี้ เพราะฉะนั้นขอให้ทุกท่านเนี่ยที่มีความผิดหวังอยู่ตอนนี้ก็ตามหรือสมหวังก็ตามเนี่ย
ค่ะ
เราไป ที่เซ็นเตอร์พอยต์คือสนามหลวง
ค่ะ
เรามีจุดนัดพบพบให้ท่านได้รู้จักสิ่งที่ดีงามและนำไปประดับชีวิตของท่าน รับประกันได้เลยว่าไม่มีที่ไหนในโลกทำได้เหมือนประเทศไทยเรา
ค่ะ
และเราที่นี้มีทั้งภาครัฐคือรัฐบาลก็ช่วย
ค่ะ
แม้ว่าตอนนี้รัฐบาลอยู่ในสุญญากาศ ท่านก็ช่วยมาตลอดทุกรัฐบาลแหละช่วยมากบ้างน้อยบ้าง
ค่ะ
ภาคประชาชน ก็เข้ามาช่วยกันเต็มที่ภาคเอกชนที่เป็นบริษัทห้างร้านท่านก็มาช่วยกัน
ค่ะ
เพราะนั้น เข้ามาร่วมกันเต็มที่ในภาคพระสงฆ์พระสงฆ์ก็ มติมหาเถรสมาคม สั่งไปยังสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติให้แจ้งวัดในประเทศแล้วก็ต่างประเทศด้วย
ค่ะ
ในอย่างในในบ้านเราตอนนี้ ไม่ว่าที่วัดราชาที่วัดสะเกตวัดบวรวัดปทุมวนารามเนี่ยโอ้โฆษณาประชาสัมพันธ์กันทำกันใหญ่เหมือนกัน
ค่ะ
ก็เพื่อให้คนที่อยู่ใกล้ๆที่ไปสนามหลวงไม่ไหวท่านท่านได้ได้ได้ตรงนี้แต่อยากจะเชิญนะเพราะว่าที่วัดนั้นไม่เกินสามวันนะไม่ว่าวัดไหน
ค่ะ
แต่ที่สนามหลวงนะเจ็ดวัน
นะคะหนึ่งสัปดาห์
ท่านควรจะหาเวลาไปได้สักวันบอกลูกบอกหลานเหลนหลน พาฉันไปสักหน่อยที่ไปที่สนามหลวงดูที่เขาว่าท่านเจ้าคุณเทพวิสุทธิกวีว่ามีงานใหญ่โตไปดูที่มีอะไรบ้างเดี๋ยวก็ว่าไปนะ
ค่ะนะคะไปกันได้ทั้งครอบครัวนะคะ
นะเชิญนะ ไปได้ทั้งครอบครัว
ทุกเพศทุกวัยจริงๆนะคะ
ยิ่งพาลูกหลานเหลนหลนไปก็ดี
ค่ะ
เพราะเราต้องการให้คนรุ่นใหม่ได้ รับ ดื่มด่ำรสพระธรรมส่วนนี้ด้วย
ค่ะทีนี้กลับมาทางด้านของท่านพลเอกธงชัยกันต่อนะคะนอกเหนือจากที่บริเวณมณฑลพิธีท้องสนามหลวงแล้ว
ครับ ครับ
ยังมีสถานที่ที่มีการจัดนะคะงานวันวิสาขบูชาไม่ว่าจะเป็นที่พุทธมณฑลแล้วก็ที่มจรด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ ทาง ผมขอเพิ่มเติมพระเดชพระคุณพระเทพวิสุทธิกวี
ค่ะ
สักนิดหน่อยนะครับคือเกี่ยวกับภาพลบที่เกิดขึ้นในช่วงเทศกาลแต่ละเทศกาลหรืองานสำคัญสำคัญทางพุทธศาสนาทางสื่อมวลชนนะครับถ้าเกิดเราสังเกตดูนะครับก่อนจะถึงงานเนี่ยมักจะมีข่าวเกี่ยวกับพระสงฆ์
อืมค่ะ
นั้นสิ่งเหล่านี้มันจะเกิดขึ้นเป็นประจำโดยต่อเนื่องจนชาวพุทธก็บอกว่าเอ๊ะทำไมถึงเวลา วันสำคัญเนี่ยมักจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
อืมค่ะ
ก็อยากให้พี่น้องชาวพุทธทั้งหลายหรือพี่น้องประชาชนทั้งหลายได้โปรดเข้าใจนะครับว่าแน่นอนแล้วครับว่าพระสงฆ์เรามีถึง สามแสนห้าหมื่น รูป
ค่ะ
นะครับถ้าเผื่อมีการกระทำที่ไม่ถูกต้องสัก สามสี่ องค์เนี่ยนะครับแล้วมันเป็นข่าวใหญ่โตเนี่ยครับนั่นเป็นเพียงจะนับเปอร์เซ็นต์ก็แทบจะไม่ได้นะครับก็อยากจะขอร้องทางสื่อสารมวลชนนะครับว่าในช่วงเวลาสำคัญสำคัญอย่างเนี้ยมันเหมือนกับการที่ทำให้บรรยากาศที่แห่งการสร้างสรรค์ทางพุทธศาสนาเนี่ยมันลดลง
ค่ะ
นั่นก็อยากจะขอร้องว่าถ้าผมไม่จำเป็นช่วงเวลาอย่างเนี้ยหยุดเสนอข่าวได้ไหมและหลังจากเสร็จสิ้นงานไปแล้วค่อยว่ากันนะครับเราก็ไม่ได้ลงโทษไม่ได้พิจารณาจะไปช่วยคนผิดและเราก็ไม่ได้พิจารณาที่จะไปสกัดกั้นการนำเสนอข่าวสารข้อมูลหรือข้อเท็จจริงของท่านแต่ระยะเวลาที่มันมีอยู่เนี่ยให้พวกเราได้ปิติให้พวกเราได้มีความสุข
อืม ค่ะ ค่ะ
มีความสุขให้มีร่วมกันกิจกรรมในการจัดงานพุทธศาสนาด้วยจิตใจที่สบายนะครับสิ่งเหล่านี้ก็อยากจะเรียนไปทางสื่อสารมวลชนไม่ว่าจะหนังสือพิมพ์โทรทัศน์หรืออะไรก็ตามแต่ขอให้เป็นอย่างนี้นะครับและในเรื่องที่สองที่ผมอยากจะ
ค่ะ อืมค่ะ
ฝากก็คือว่า คำพูดของศาสตราจารย์พิเศษดร.สาคร
ค่ะ
คำว่าเกิดอีกครั้ง นะครับวันนี้นะครับแน่นอนแล้วครับเราเป็นชาวพุทธมาแต่กำเนิด พ่อแม่ถือสืบทอดกันมารุ่นลูกก็สืบทอดกันมาจนกระทั่งถึงรุ่นเราแต่คำว่าเกิดอีกครั้งทางพุทธศาสนาตลอดระยะเวลาผมนี่อายุมากแหละ นั้นถึงอย่างไรก็ตามแต่ทำงานพุทธศาสนามาตลอดและก็ประพฤติปฏิบัติอยู่ในกิเลสบ้างอะไรบ้างทำถูกทำผิดมาตลอดระยะเวลานั้นการที่เราบอกว่าเราจะเกิดทางพุทธศาสนาอีกครั้งหนึ่งโดยเริ่มต้นที่เทศกาลวิสาขบูชา นั้นคำพูดแบบนี้มีความหมาย
ค่ะ
นั้นมันเท่ากับบอกว่าหยุดความที่ไม่ดีหรือความประพฤติที่เราเคยประพฤติถูกบ้างไม่ถูกบ้างนะครับอย่างเนี้ยนะครับเรามาตั้งต้นกันดีไหม
ทำมาอ่า อ่า
และจะเริ่มต้นกันตอนไหนล่ะก็เริ่มต้นตอนวิสาขบูชานี่แหละ
ค่ะ
เริ่มกันวันที่สิบเอ็ดนั่นคำว่าเกิดอีกครั้งของดร.สาครมีความหมายผมก็คิดว่านะผมก็น่าจะคิดอย่างนั้นและน่าจะถือปฏิบัติอย่างนั้นก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องประชาชนไปด้วยเลยว่าเราเริ่มต้นอย่างนี้ดีไหมและในประเด็นที่สองนั้นผมอยากจะเรียนว่าสถานที่จัดงานนั้น
อืม ค่ะ ค่ะ
มีมากหลายเหลือเกินนะครับ พุทธมณฑลนั้นภาครัฐเป็นผู้ดำเนินการ
ค่ะ
นะครับในส่วนของทางภาคภาคสนามหลวงนั้นนะครับภาคประชาชนเป็นผู้ดำเนินการ
ค่ะ
ในพระบรมมหาราชวังนั้นสำนักพระราชวังเป็นผู้ดำเนินการในภาคคณะสงฆ์นั้นนะครับมีมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยและวัดทุกวัดนะครับเป็นผู้จัดส่วนที่สำคัญอีกส่วนหนึ่งก็คือจังหวัดทุกจังหวัดจะมีแม่งานคือผู้ว่าราชการจังหวัดจัดทุกจังหวัดอีกครับ
อื ม ค่ะนะคะโอ้โหนะคะเรียกได้ว่าทั่วทั้งประเทศเลยนะคะจริงๆโอ้โหเวลาเหลืออีกสักนิดนึงอยากจะให้แต่ละท่านได้ได้ฝากข้อมูลที่เป็นประโยชน์สักนิดนึงได้ไหมคะรวมไปถึงเวลาไปเนี่ยต้องเตรียมตัวยังไงกันบ้างนะคะต้องนุ่งขาวห่มขาวเท่านั้นหรือเปล่าหรือว่าสามารถที่จะไปได้เพียงแค่ขอให้มีแรงศรัทธาเท่านั้นเองไปได้ที่ท่านดรก่อนได้ไหมคะอ่าสุดท้าย
โอ้ นิดเดียวนะครับก่อนจบบอกว่าผมได้เห็นใจพระสงฆ์มากเลยว่า สามแสนห้าหมื่น กว่ารูปเจอปัญหาอยู่สามรูปสี่รูปแล้วเป็นปัญหาผมต้องขออนุญาตกราบเรียนอย่างนี้
ค่ะ อ่ะได้ค่ะ
ผมเปรียบเทียบพระสงฆ์ไทยเนี่ยเหมือนกับเป็นกำแพงซึ่งก่อสร้างจากอิฐ สามแสน กว่าก้อนปรากฏว่ามีอยู่สามก้อนมีปัญหา
ค่ะ
ปรากฏว่าทุกคนไปมองแต่อิฐสามก้อนนั้นลืมหน้าที่ลืมภาระหนักลืมความสำเร็จของพระสงฆ์ในการป้องกันเราจากอกุศลกรรมทั้งปวงผมว่าอันนี้ไม่ยุติธรรมกับท่านเท่าไหร่
อีกก้อนอื่นๆค่ะนะ
นะครับ ทีนี้อยากจะกลับเรียนว่าปีนี้งานใหญ่กว่าเดิมประมาณร้อยละสามสิบ
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นสามารถรองรับงานได้อยากจะดูต้นกัลปพฤกษ์ว่าทำอย่างไรเป็นอย่างไรอธิษฐานจิตใต้ต้นกัลปพฤกษ์แล้วประสบความสำเร็จอย่างไรนะครับจะไปถ่ายรูปกันที่ท้องสนามหลวงอย่างไรถึงจะเหมาะกับยุคปัจจุบันเป็นยุค Chat and Share นะครับจะมีบัตรประชาชนพุทธศาสนิกชนอย่างไรทั้งๆในเดี๋ยวนี้บัตรประชาชนทั่วไปเราไม่มีคำว่าเราเป็นพุทธศาสนิกชนอีกแล้วไปหาได้ที่ท้องสนามหลวงครับผม
ค่ะ อืม อ๋อไปเอาที่งานได้ ค่ะนะคะต้องเตรียมตัวยังไงไปคะพระอาจารย์คะ
ก็ก่อนที่จะเตรียมตัวคือขอเพิ่มเติมว่าไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทยนะ
ค่ะ
วัดไทยในต่างประเทศอีกประมาณสี่ร้อยวัดเนี่ย จัดกิจกรรม วิสาขบูชาเหมือนกันการเตรียมตัวนั้น ก็อาบน้ำอาบท่าไปเสียหน่อยอย่าไปเดินให้เพื่อนหมดแมงกลิ่นก็แล้วกัน
ค่ะ
แต่ว่าที่สำคัญก็คือใจท่านเตรียมใจไปรับพยายามทำใจถ้าเหมือนเปรียบเหมือนแก้วเนี่ยเนี่ยเทน้ำไม่หมดเลย
อืมเอาให้โล่งเลย
ให้โล่งเลยแล้วไปใส่น้ำใหม่
นะคะ ว่างเปล่าอ่า
ใส่น้ำคือธรรมะจากสนามหลวง
ค่ะ
และท่านจะได้ธรรมะเต็มๆถ้าหากว่าท่านเอาแก้วที่เต็มไปแล้วท่านก็จะกลับ ได้น้ำเก่าไม่ได้อะไรเพราะฉะนั้นทำใจไปให้ว่างและไปรับและรับรองว่าท่านจะได้ประโยชน์จากการไปสนามหลวงในเทศกาลวิสาขบูชาแน่นอน
ค่ะนะคะสั้นๆนิดนึงต้องนุ่งขาวห่มขาวไปด้วยไหมคะ
ครับแล้วก็อยากจะเชิญชวนนะครับถ้าเผื่อมีใครมีความพร้อมก็ชุดขาวแต่งได้แต่ถ้าเผื่อไม่พร้อมเสื้อขาวตัวหนึ่งก็ได้หรือไม่ไม่ไม่มีความจำเป็นใช้ชุดอะไรก็ได้ใจท่านขาวสะอาดในฐานะที่เป็นชาวพุทธอยู่แล้วครับต้อนรับทุกทุกคนทุกสีครับ
ค่ะนี่นะคะเพราะฉะนั้นนี่นะคะใครที่มองว่าเอ๊ะในช่วงเวลานี้กำลังเกิดความสับสนวุ่นวายโดยเฉพาะอย่างยิ่งทั้งปัญหาการเมืองปัญหาของตัวเองปัญหาสังคมหรือว่าปัญหาภัยธรรมชาติเองก็แล้วแต่นะคะมิติของศาสนานั้นสามารถที่จะแบ่งเบานะคะแล้วก็ผ่อนปรนนะคะความเดือดร้อนแล้วก็ปัญหาต่างๆเหล่านี้ได้เพียงแค่ขอให้ทุกท่านได้เปิดใจนะคะแล้วก็ลองหาโอกาสหาเวลาดีๆนะคะสิบเอ็ดถึงสิบเจ็ดพฤษภาคมนี้สักวันหนึ่งก็ได้ไปร่วมกิจกรรมที่บริเวณมณฑลพิธีท้องสนามหลวงไปเกิดใหม่กันนะเกิดใหม่ที่ว่านี่ก็หมายถึงว่าไปเรียนรู้เริ่มต้นเกี่ยวกับทางพระพุทธศาสนากันนะคะโดยที่ที่ผ่านมาบางคนอาจจะเคยทำอะไรที่มันผิดพลาดกันไปเราเองเป็นชาวพุทธอาจจะไม่ได้เข้าใจถึงคำว่าศีลสมาธิแล้วก็ปัญญาอย่างถ่องแท้แต่ว่าในงานครั้งนี้เปิดโอกาสให้ทุกคนนั้นสามารถที่จะมีส่วนร่วมทำกิจกรรมบุญเริ่มต้นกันได้ในหลากหลายรูปแบบไม่สายเกินไปนะคะ สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด พฤษภาคมนี้ที่บริเวณมณฑลพิธีท้องสนามหลวงแล้วก็ยังคงมีอีกนะคะการจัดงานไม่ว่าจะเป็นที่ในส่วนของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยแล้วก็ที่บริเวณพุทธมณฑลแล้วก็วัดสำคัญสำคัญต่างๆหรือว่าวัดต่างๆทั่วประเทศที่อยู่ใกล้บ้านคุณไปร่วมกิจกรรมได้นะคะวันนี้ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณแขกรับเชิญของเราทั้งสามท่านค่ะที่ได้มาร่วมสนทนาพูดคุยในรายการวันนี้นะคะเริ่มจากนะคะนมัสการพระเทพวิสุทธิกวีนะคะรองประธานกรรมการศูนย์ส่งเสริมที่ปรึกษาการจัดงานสัปดาห์ส่งเสริมวันวิสาขบูชานะคะท่านพลเอกธงชัยเกื้อสกุลค่ะนายกสมาคมผู้ทำคุณประโยชน์เพื่อพระพุทธศาสนารวมไปถึงนะคะท่านศาสตราจารย์พิเศษดรสาครสุขศรีวงศ์นะคะประธานกองอำนวยการการจัดงานสัปดาห์พระพุทธศาสนาที่ได้มาร่วมพูดคุยกับเราในรายการวันนี้นมัสการค่ะขอบพระคุณค่ะ
เจริญพร
ขอบพระคุณค่ะ แล้ววันนี้นะคะหมดเวลาแล้วค่ะในส่วนของรายการทันสถานการณ์บ้านเมืองนะคะกลับมาพบกันได้ใหม่ในโอกาสหน้าวันนี้ดิฉันพร้อมกับแขกรับเชิญและทีมงานต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนวันนี้ขอบพระคุณมากๆสำหรับการติดตามสวัสดีค่ะ